สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูกันนะคะ วันนี้ครูกันก็จะมา เรียนรู้กับเด็กๆพุทธศาสนสุภาษิตค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นไปดู
Think first คิดก่อนนะ
ในช่วง Think First คิดก่อนนะ ครูกันอยากถามเด็กๆว่า สำนวนสุภาษิตไทยใดที่เด็กๆรู้จัก ให้เวลาคิด สิบ วิไปกันเลย หมดเวลาแล้วค่ะ เวลาหมดแล้วนะคะ ครูกันยกตัวอย่าง เช่น เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน แปลว่าการออมเงินทีละเล็กทีละน้อย เพื่อให้กลายเป็นเงินก้อนโตนั่นเองค่ะ เราไปดูนะคะว่าพุทธศาสนาสุภาษิตจะเหมือนกับสำนวนสุภาษิตไทยหรือไม่ ไปดูกัน เด็กๆคะ พุทธศาสนาสุภาษิต พุทธศาสนาสุภาษิตคือสุภาษิตที่อยู่ในพระพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งเป็นคติสอนใจให้ชาวพุทธนะคะ ควรปฏิบัติตามหลักธรรมได้แก่ อันแรกนะคะ สุขาสังคัสสะสามัคคี ครูกันจะอ่านให้ฟังอีกรอบนะคะ สุขาสังคัสสะสามัคคี คำที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นภาษาบาลีนะคะ แต่อ่านว่าสุขาสังคัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุขค่ะ เด็กๆคะ มาดูนะคะ ความหมายของความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุขได้อย่างไร มาดูค่ะ ความสามัคคี หมายถึงการร่วมมือกันทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้บรรลุจุดหมายปลายทางที่ดีร่วมกัน ความสามัคคีของหมู่คณะจะทำให้เกิดความสงบสุขในสังคมค่ะ ยกตัวอย่าง เช่น การช่วยกันทำกิจกรรมจัดบอร์ด การช่วยกันทำกิจกรรมทำเวรภายในห้องค่ะ ต่อมานะคะ อีกหนึ่งสำนวนสุภาษิต โลโกปัตถัมพิกาเมตตา คำนี้คุณครูกันจะอ่านอีกรอบนะคะ โลโกปัตถัมพิกาเมตตา แปลว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เด็กๆคะ ความเมตตาหมายถึงความปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นมีความสุขค่ะ ความเมตตาสามารถปฏิบัติทางกาย วาจา ใจ และมีความเมตตาต่อกันจะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ เด็กๆคะ วันนี้ครูกันก็มีตัวอย่างเรื่องความเมตตามาให้เด็กๆได้อ่านนะคะ เป็นการ์ตูนที่ใช้สำหรับอ่านค่ะ งานนี้เราก็จะได้ฝึกทักษะการอ่านไปด้วยนะคะ พร้อมกับข้อคิดดีๆจากเรื่องตัวยืนค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นพร้อมแล้วไปเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จากสตอรี่ตัวยืน สะท้อนให้เห็นถึงความเมตตาของมนุษย์ แม้จะมีร่างกายพิการ แต่เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ทำให้สังคมน่าอยู่และสงบใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวไปพบกันในช่วง เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้ครูกันขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เกร็ดเล็กเล็กน้อยน้อยเมียวเมียว
นกกระจาบแตกความสามัคคี สัมโมทมานะชาดก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าแห่งหนึ่ง มีนกกระจาบฝูงใหญ่อาศัยอยู่ร่วมกันหลายพันตัว โดยมีพญานกกระจาบเป็นหัวหน้าฝูง คอยดูแลบริวารด้วยความผาสุกตลอดมา ต่อมาพญานกกระจาบสังเกตเห็นว่ามีบริวารนกกระจาบหายไปจำนวนหนึ่ง จึงรีบสืบหาสาเหตุ พบว่ามีนายพรานคนหนึ่ง เข้ามาจับนกกระจาบไปขาย โดยการทอดตะข่าย ทำให้ได้นกกระจาบไปเป็นจำนวนมาก พญานกกระจาบจึงเรียกบริวารนกมาประชุมกัน แล้วแนะนำวิธีเอาตัวรอดจากตะข่ายของนายพรานว่า
ท่านทั้งหลาย หากวันใดพวกท่านพลาดพลั้ง ถูกนายพรานใช้ตะข่ายครอบจับได้ ให้ทุกท่านที่อยู่ในตะข่าย สอดหัวเข้าไปในช่องแต่ละช่องของตะข่าย แล้วพร้อมใจกันบินพาตะข่ายไปพาดไว้ที่ต้นหนาม จากนั้นให้บินหนีออกมาทางด้านล่างของตะข่าย ด้วยวิธีนี้จะทำให้พวกท่านรอดพ้นจากภัยร้ายได้
เมื่อได้ฟังคำจากพญานกกระจาบแล้ว เหล่านกกระจาบบริวารก็ร่วมมือกันทำตามคำแนะนำนั้นเป็นอย่างดี นับจากวันนั้น นายพรานก็ไม่สามารถจับนกกระจาบไปขายได้อีกเลย อยู่มาวันหนึ่ง มีนกกระจาบตัวหนึ่ง บินร่อนลงมาไม่ทันระวัง จึงไปเหยียบหัวนกกระจาบอีกตัวเข้า นกกระจาบตัวที่ถูกเหยียบหัวโกรธมากแม้จะได้รับคำขอโทษแล้วก็ยังไม่หายโกรธ จึงเกิดการทุ่มเถียงกันไม่รู้จบ สุดท้ายเรื่องลุกลามจนกระทั่งเกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันขึ้น แม้พญานกกระจาบจะเข้ามาห้ามปราม แต่ทั้งสองฝ่ายก็ไม่รับฟัง พญานกกระจาบจึงรำพึงออกมาว่า
เมื่อมีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นที่ใดแล้ว ความสามัคคีก็จักไม่เกิดขึ้นที่นั่น แล้วไม่นานความพินาศจะต้องมาถึง
กล่าวจบ พญานกกระจาบก็พาบริวารนกกระจาบที่ยังมีความสามัคคีกันอยู่ อพยพไปหาแหล่งที่อยู่ใหม่ หลังจากนั้นไม่นาน นายพรานคนเดิมก็เข้ามาจับนกกระจาบในป่าแห่งนี้อีกครั้ง คราวนี้เมื่อเหล่านกกระจาบถูกจับได้ พวกมันกลับไม่ช่วยกันยกตะข่ายขึ้นอีกแล้ว บ้างก็พากันบินไปในทิศทางที่ตนพอใจ บ้างก็พากันทุ่มเถียงเกี่ยงหน้าที่ในการยกตาข่ายขึ้น จนในที่สุด เหล่านกกระจาบก็ถูกนายพรานรวบตาข่าย จับเอาไปขายได้เสียทั้งหมด การนั้น พญานกกระจาบ คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นกกระจาบพาล คือพระเทวทัต ข้อคิดจากชาดก ที่ใดไม่มีความสามัคคี ความวิบัติจะไปสู่ที่นั่นในไม่ช้า